Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีประเด็นข่าวสารที่จะมา นำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ตามที่เราได้ใช้ ไลน์ Open Chat เป็น ไลน์ กลุ่มนะของสมาคมศิษย์เก่านะครับ อันนี้เราได้ใช้มาเป็นเวลาหนึ่งปีเศษๆแล้วนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ ไลน์ Open Chat นี้ผมเคยได้เรียนชี้แจงไปแล้วว่ามีประโยชน์มากมายตอบสนองต่อการ ใช้งานใน ระบบกลุ่มได้อย่างดีนะครับ เช่นว่าสามารถรองรับสมาชิกได้มากถึง ห้าพัน คนนะครับ มีแอดมินคอยบริการในด้านของข้อมูล และก็ควบคุมบรรยากาศให้เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ ไลน์ Open Chat นั้นมีมากมาย ซึ่งวันนี้ผมได้ตระหนักถึงความสำคัญนะประโยชน์ของ ไลน์ เวอร์ชันนี้ก็เลย ได้เรียนปรึกษาทาง ท่านนายกสมาคมและทางคณะกรรมการสมาคมว่า เรา สมควรที่จะเปิดไลน์กลุ่มย่อยนะครับ ซึ่งเป็นไลน์ลูกเรียกว่าไลน์ลูกของไลน์ใหญ่ก็แล้วกันนะไลน์ใหญ่ของเราก็คือว่า กลุ่มสมาคม ซึ่งในไลน์ ใหญ่ตรงนั้นก็จะมีไลน์ลูก ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดอีกกี่กลุ่มย่อยก็ได้ แต่ณวันนี้ ผมได้เปิดเพิ่มมาอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ผมได้นำเสนอไปยังท่านนายกสมาคมและคณะกรรมการว่าประโยชน์มันเป็นอย่างไรที่เราจะเปิดตรงนี้นะครับ ก็ได้รับความเห็นชอบนะครับเห็นอนุมัติจากท่านนายกว่าจะให้มีเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มนี้นะครับเราจะ สื่อสารกันในเรื่องของ การบริการ ของพี่น้อง เช่นว่า จะเป็นช่องทางในการที่จะสื่อสารในเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะครับ ใครมีประกอบอาชีพอะไรไม่ว่าทางด้านการปศุสัตว์ด้านกสิกรรมหรือด้านอะไรต่างๆก็มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์มีบริการตรงไหนก็มาสื่อสารกันนะครับเราจะมีการให้ข้อมูลซึ่งกันและกันนอกจากนั้นก็จะ เป็นการสื่อสารเรื่องของข้อมูลที่จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้นะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีส่วนของ ธุรกิจอื่นๆนะที่จะอยู่ เป็นสมาชิกที่จะอยู่ในกลุ่มตรงนี้เช่นว่าบางท่านก็จะมีในส่วนของโลจิสติกขนส่งตรงนี้เราก็จะสื่อสารกัน ท่าน มีโปรแกรมที่จะขนถ่ายสินค้าไปไหนและจะตีรถเปล่าจากไหนไปไหนก็มาแจ้งกันหรือสมาชิกท่านใดที่สนใจจะใช้บริการเรื่องการขนส่งสินค้าต่างๆเราก็ใช้ การขนส่งในเครือข่ายสมาชิกของเรานะครับก็สื่อสารกันไว้ในไลน์กลุ่มย่อยตรงนี้แล้วก็จะเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันตรงนี้นะครับนี่คือ กลุ่มย่อยนะฮะที่ผมได้สร้างขึ้นมาและเพื่อที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสาร รายละเอียดปลีกย่อยเรื่องการทำมาหากินเรื่องธุรกิจนะครับเพราะลำพังเองถ้าเกิดเราจะใช้ในช่องทางของไลน์กลุ่มใหญ่นั้นก็คงจะไม่ สะดวกและ หลายท่านก็คง ไม่สามารถที่จะ สื่อสารกันในเรื่องของปลีกย่อยนะประเด็นลึกลงไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเป็นการสื่อสารกันทั่วไปนะเพื่อที่จะอำนวยความประโยชน์นะก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนซื้อขายใช้บริการในระหว่างสมาชิกนะครับสื่อสารกันตรงนี้ครับผม ได้เปิดกลุ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการในการเข้ากลุ่มนั้นก็คือ มีหลายวิธีเช่นว่าส่งลิงก์เชิญนะฮะส่ง คิว อาร์ Code ให้ไปสแกนแต่มีวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือท่านไม่ต้องไปทำอะไรนะเพียงแต่ว่าท่านเข้าไปในกลุ่มเดิมนั่นแหละกลุ่มไลน์สมาคมศิษย์เก่าแล้วจะเห็นว่า ข้างบนนั้นจะมีขีดอยู่สามขีดนะครับท่านแตะตรงนั้นแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปจะเห็นมีข้อความหนึ่งเขียนว่าแชทท่านแตะตรงคำว่าแชทตรงนั้นแล้วนะครับ ไลน์ก็จะเข้าไปสู่อีกหน้าหนึ่งจะเห็นมีอีกสองกลุ่มที่อยู่ในนั้นนะครับข้างบนนั้นก็จะเป็นกลุ่มของสมาคมข้างล่างนั้นก็จะเป็นกลุ่มของสร้างใหม่ที่ชื่อว่าธุรกิจสินค้าและบริการเครือข่ายเกษตรน่านนะครับท่านแตะตรงนั้นนะฮะแตะไอคอนตรง ไลน์ใหม่ตรงนั้นก็จะทำให้ท่านนี้สามารถที่จะเข้าเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปกรอกข้อมูลอะไรต่างๆเหมือนอย่างที่ท่านเคยกรอกเมื่อเข้ากลุ่มใหญ่ที่ผ่านมานะครับตรงนี้ผมขอเรียน ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบว่าเรามีอีกกลุ่มย่อยหนึ่ง ที่จะสื่อสารกันในเรื่องของธุรกิจบริการและเพื่อสื่อสารกันเรื่องของการทำมาหากินนะครับประชาสัมพันธ์ช่องทางการทำมาหากิน ของเรานะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับ ได้เข้ามาในร่วมกลุ่มนี้นะครับโดยวิธีการตามที่ผม ได้ชี้แจงไปนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.